สวัสดีครับผมมาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับผม
อืมก็ต้องกลับไปทำหน้าที่แหละ
หลังจากหายไป 3 วัน 4 วันนะครับผม เนื่องจากนะครับ ฮานอยนะครับฮานอยก็หยุดทำการไปนะครับ วันตรุษจีนนะครับผม ของคนจีนคนเวียดนามนะครับผม ทั่วโลกนะครับผม ก็ ตรุษจีนแล้วก็ขอให้การค้าการขายธุรกิจหน้าที่การงานการเงินการทองสุขภาพร่างกายก็ ให้สมบูรณ์ทุกประการครับผมอย่าได้เจ็บอย่าได้จนนะครับผมให้รวยๆเฮงปังๆทุกสิ่งทุกประการครับผม ก็ นะครับ เปิดศักราชคลิปใหม่คลิปแรกนะครับของวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับ
แล้วกรุงเทพ
ก็ก่อนไปดูตัวเลขกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ
เรียนกีฬาเหรอ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์โปรดกดติดตามช่องเลขนาคราชด้วยครับผม
อืมอาจจะ
ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชมมากดไลค์กดแชร์ช่องเลขนาคราช
ไปเรียนฟิสิกส์ได้ที่กรุงเทพ
นะครับผมและแนะนำบอกต่อจงมีแต่ความสุขความเจริญ
ก็ สารคามที่จริงก็ไปเป็นคณะดีๆ
มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ รวย
จังหวัดต่างๆก็ไปเรียนที่สารคามเยอะ
รวย รวยครับผม มาดูตัวเลขกันเลยนะครับ
ทีนี้ก็
ครับผมเลขนาคราชนะครับวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 ฮานอยรวมนะครับ 5 ฮานอย ฮานอยเฉพาะกิจนะครับผมเลขนาคราชวางไว้ 7856 นะครับผม
ก็ยังมี เวลาอยู่เดี๋ยว
จับคู่ นะครับผม
ค่อยคิดก็ได้ลูก
จับคู่ 78 75 76 85 86 56 รอผลครับ
อืมจ้า เพราะว่า
ฮานอยกาชาดครับผม นะครับผม
ชะตาชีวิตมัน
วางรูดไว้นะครับผม
ไม่เหมือนกัน กรุงเทพนะ
01 23ครับผมจับคู่
แม่มองในแง่ว่าหนึ่ง
01 02 03 12 13 23 รอผลครับ
อากาศก็เป็น สอง คนอยู่ยากไว้ใจกันไม่ได้ มีแต่อาชญากรอาชญากรรม
พิเศษครับผม วิ่งลูดนะครับผม 6 7 8 9 นะครับ
ยาเสพติดโอ้มันเป็นเมืองหลวงเมืองใหญ่เนาะ ก็อย่างนั้นแหละ
จับคู่ 6 7 6 8 6 9 7 8 7 9 8 9 รอผลครับ
แต่ว่า อันนี้แหละเขาเรียกว่า เราต้องคิดในมุมโอปอด้วยอะไรด้วยอันนี้แม่
ปกติครับผมวิ่งลูด 4 5 8 9 จับคู่
พูดใน เขาเรียกว่าอะไร
4 5 4 8 4 9 5 8 5 9 8 9 ครับ
พูดใน แง่อีกด้าน
รอผลนะครับผม VP ครับผม 3 4 7 8 ครับผมวางรูดไว้นะครับ จับคู่ 3 4 3 7 3 8 4 7 4 8 7 8 รอผลครับผม นะครับเปิดศักราชใหม่ตรุษจีนแล้วนะครับผมคาดว่านะครับ ตัววิ่งตัวลูดนะครับตัวเจาะนะครับผมคงจะเข้าดีเหมือนเดิมหรืออาจจะดีขึ้นกว่าเดิมนะครับผม สำหรับหุ้นนะครับหุ้นรอบโลกนะครับก็ทำเตรียมไว้แล้วครับผม
สวัสดีนะ
ก็รอผลพรุ่งนี้ก่อนนะครับเพราะว่าหุ้นรอบโลกยังหยุดอีกหลายวันนะครับผม ก็ขอ FC ทุกท่านนะครับผมมีโชคมีลาภกับช่องเลขนาคราชและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แนะนำนะครับบอกต่อนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจแก่ช่องเลขนาคราชนะครับผม ขอทุกท่านจงรวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ